สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกสิกายผมชอบสลับพูดคุยรีวิวจานที่เกี่ยวข้องกับสื่ออนิเมะในหนังนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เป็นอนิเมะนะครับกับคนที่พูดคุยแบบตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมเดคดียขยะครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะในหนึ่งครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วงสามตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเคนี้กับการพูดคุยเมสซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบสี่เช่นเดิมครับก็จริงๆแล้วนะตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งทาง แล้วนะครับผมก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะ original มีอนิเมะภาคต่อสนุกๆที่มีความสนใจมากมายเลยนะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นที่ทำได้ดีเอาเรื่องถึงแม้อนิเมะจะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยก็ตามนะครับผมโอเคประมาณนี้นะเอาล่ะก็เราดูแล้วกันนะครับซีซั่นนี้เราพูดคุยรวมกันประมาณยี่สิบเก้าเรื่องถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากนะครับแต่ว่าผมพยายามเต็มที่มากที่สุดถ้าเป็นไปได้คือมันก็มีคนแบบเอ้ยเริ่มพี่พี่ผมอยากฟังพี่พูดถึงเรื่องนี้นะแต่ก็บอกว่าเอ้ยใจเย็นก่อนเดี๋ยวเราก็ค่อยๆพูดกันนะครับผมแต่นะแต่ว่าเราก็จะพยายามเต็มที่พูดให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะตอนนี้สอบผมนะตอนนี้คือช้าแล้วนะณตอนนี้คือแบบบางเรื่องนี้แม่งก็ฉายไปประมาณ สามสี่ วันแล้วผมเพิ่งมาทำเองอันนี้ก็ขอโทษด้วยนะเออตามนั้นนะครับโอเคถ้าชอบดูกดไลค์กดติดตามได้นะครับแล้วก็ขอฝากคำชมนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับผมก็ขอฝากช่วยแรงน้อยด้วยนะคนอยากสนับสนุนผมนะครับมี donate ข้างล่าง Super Chat และ Membership นะครับผม Super Chat เออ Membership ขั้นต่ำสิบบาทถ้าคุณอยากอุดหนุนผมนะครับผมผมไม่ได้บังคับอยู่แล้วถ้าคุณอยากอุดหนุนผมก็อุดหนุนตามกำลังทรัพย์ของตัวเองนะครับอย่างเต็มที่นะครับผมก็โอเคตามนั้นนะขอบคุณมากสำหรับการติดตามกันครับโอเควันนี้อยู่กับเรื่องที่สิบห้านะครับผมแค่เลยสิบห้านะจากยี่สิบเก้าเรื่องก็ถือว่ายังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่นะยังเรียกว่าห่างพอสมควรนะโอเคครับกับอนิเมะนะครับแนวแอคชั่นไซไฟนะครับกับผลงานของ Yostar Picture นะครับซีซั่นซีซั่นนี้ Yostar Pic เขาทำสองเรื่องเนาะเป็นอนิเมะนะครับที่เกี่ยวข้องกับอาเทพมังกร Dragon Tripper นะครับได้ปกป้องจากเหล่าร้ายนะครับแล้วก็ต่อสู้กับพวกนั้นยาวนานแต่ความจริงแล้วนะครับผมก็จะมีความจริงกันสุดสะพรึงนะครับไม่ใช่สะพรึงหรอก <laughs> แต่ว่าเขาสุบบ่ายเป็นฮีโร่พทักกดขี่แล้วหาประโยชน์กับพวกเรนเจอร์นะครับจนถึงเวลาเหล่าร้ายต้องจัดการโต้กลับจึงมีวายร้ายเข้าไปแทรกซึมในองค์กรครับผมก็เป็นแนวซีรีส์แอคชั่นไซไฟเรื่องราวของการแบบตัวร้ายต่อสู้กับฮีโร่นะครับที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างน่าสนใจใช้ได้เลยโอเคครับก็เสียละครับผมจะจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า อา Sentai Daishikkaku ครับหรือชื่อไทยขบวนการกำมะลอครับตามนั้นก็เดาว่าเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่ามีความสนใจแต่ว่าซีรีส์นี้ก็ต้องเราดูกันว่าเรื่องนี้คุณภาพมันจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับก็เรื่องนี้เราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมณตอนนี้นะครับเราสามารถดูได้แค่ทั้งหมดอ่าที่เดียวนะครับซึ่งก็คือดิสนีย์อ่าฉะนั้นเตรียมใจไว้แล้วครับสำหรับคนที่ไม่ไม่ได้ดูนะเสื่อมจากซีรีส์นี้เลยนะก็คือซีรีส์นี้ก็มีแค่ดิสนีย์เท่านั้นนะครับก็เป็นอะไรที่ก็นะต้องทำใจนิดนึงอ่ะกับเรื่องของกระแสซีรีส์นี้นะครับผมแต่ว่าเรื่องของคุณภาพงานอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะแต่ว่า ผมผมเข้าใจดีว่าคนเขาจะไม่ดูดิสนีย์กันเพราะว่าเรื่องของการตลาดดิสนีย์มันมันค่อนข้างที่จะห่วยแตกอะ <laughs> เราพูดถึงความเป็นจริงเลยนะนะครับตอนนั้นแหละแต่ว่าอนิเมะดิสนีย์แต่เรื่องเดียวเข้าไปก็ต้องเรียกว่าคุณภาพงานไม่ใช่เล่นปีที่แล้วก็มีเมดิสนีย์เรื่องหนึ่งได้ไม่แห่งปีไปแล้วก็ มันก็นะนะครับตอนนั้นแหละฉันก็ต้องรอดูกันนะว่าสับตัวของค่ายดิสนีย์จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องของปัญหาดิสนีย์นะตอนนี้ก็ คงคงไม่เปลี่ยนหรอก <laughs> ตามนั้นนะครับโอเคเรื่องนี้สามารถได้ดิสนีย์เท่านั้นนะครับจ่ายรายเดือนรายปีนะรายรายรู้สึกรายเดือนจะของผมมันจ่ายรายปีประมาณหกร้อยกว่านะครับผมก็รายเดือนประมาณ ก็ร้อยหนึ่งอ่ะเออร้อยสองร้อยกว่านะครับผมก็ตามนั้นแหละก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับตามนั้นแหละถ้าคุณอยากสนับสนุนนะยกเว้นว่าคุณจะไม่นี่กับดิสนีย์เท่าไหร่นะโอเคเอาละมาพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับคาดหวังซีรีส์นี้เป็นยังไงบ้างคือสำหรับผมอ่ะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์หนึ่งในหกเรื่องที่ผมคาดหวังครับอย่างแบบสงสัยเหมือนกันนะว่าพี่พี่คาดหวังเรื่องอะไรกับซีรีส์นี้เหรอคือสำหรับผมอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ผมเห็นคอนเซปต์เรื่องราวอะไรต่างผมรู้สึกว่าถ้าผมสนใจการนำเสนอของมันแล้วผมแบบรู้สึกว่าเอ้ยผมน่าติดตามน่าติดตามดีนะอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่าติดตามดีกับการที่แบบว่าเอ้ยมันจะแบบเป็นเรื่องที่แบบแนวแบบวายร้ายต่อสู้กับวายร้ายต่อสู้กับพวกแบบพวกแบบซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบเหมือนพยายามกดขี่อะไรก็ตามมันก็เป็นการเสนอเตือนใจกับการที่แบบว่าเหล่าวายร้ายก็ต้องล้างแค้นอะไรก็ตามผมสนใจซีรีส์นี้ประมาณนี้แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ไอ้ส่วนที่เราคาดหวังมันอะมันจะออกมาดีมากน้อยแค่ไหนกันนะนะแต่สำหรับผมผมว่าซีรีส์นี้ก็ยังพอมีส่วนที่น่าสนใจได้แค่ขอเดียวว่า Yostar มันไม่ทำพังอะผมผมต้องการแค่นี้เลยเว้ยคือผมเข้าใจอยู่ว่าซีรีส์นี้มันมันก็เป็นซีรีส์ที่แบบว่าในด้านของ เนื้อหาอะไรต่างอาจจะมีส่วนที่น่าสนใจดีก็ได้ก็ตามแต่ตอนนี้คือความคาดหวังของผมผมก็ถามว่าผมจะสามารถไว้ใจได้แบบระดับไหนก็ต้องบอกว่าก็พอที่จะไว้ใจได้อยู่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้หวังมากอะไรขนาดเท่าไหร่แล้วนะตามนั้นนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมกับเรื่องของความคาดหวังนะก็โซได้ทำนะครับผมตามที่ผมพูดแล้วก็คือตัวของเอหวังไม่ใช่ไม่ใช่เอหวังโยสตาร์พิกเจอร์นะครับผมก็ตัวของโยสตาร์พิกเจอร์เนี่ยก็นับว่าเป็นอ่าซีรีส์เป็นสโลที่เรื่องของงานภาพอันนี้ก็ต้องพูดว่างานภาพของเขาเนี่ยก็รู้จักคุณภาพงานก็แล้วแต่ทุนนะนะตามเรื่องมาก็โซโลโยสตาร์พิกเจอร์เป็นโซค่ายเกมที่ก็มีตัวของอาซูเลนอาร์คไนท์กับตัวอาร์คไนท์แล้วก็บัวใครอะเนาะตามนั้นนะครับผมแล้ว Sentai Sentai Daishikkaku ก็เป็นหนึ่งในผลงานที่อยู่ดีก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่แบบว่าเอ้ยมึงมึงมาทำเรื่องนี้ได้ไงวะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็นับว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ก็น่าสนใจได้ที่ตัวงานแอนิเมชันเรื่องนี้จะเป็นไงแต่ว่าผมเท่าที่ผมได้ดู trailer มาบอกว่าเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะกับเรื่องงานแอนิเมชันอะไรต่างๆนะครับตามนั้นแหละโอเคเอาล่ะส่วนตัวผู้กำกับคนบทนะครับผู้กำกับคือตัวของเซนโตเคอิจินะครับผมเซนโตเคอิจิจากซีรีส์คัตลาอลังการปัสสาขมินนะครับผมมีตัวของไทเกอร์บันนี่เซนไซยาตอนศึกปัสสาสิบสองราศีมีตัวของเซนกิโนบาฮามุสองภาคครับตามนั้นและผู้ช่วยกำกับนะครับมีตัวของอาการิทากาชิจากซีรีส์ดาวจรัสฟ้าอินทรีถาล่มคนเขียนบทครับโอจิเคจิโร่จากซีรีส์ฮินามัสึริเจ้าสาวแฝดห้าสองภาคนะครับผมมี special ด้วยนะมาจิคาโดมาสกุสองภาคกาและชิวก็ผมไม่สดใสในภาคสามอันจิชิมาเวลาพีทบอยเลเวอร์ไซคาราโจมาคาราโจสองภาคโยโกซ่าพี่เลี้ยงเด็ก คาคูนางฟ้าข้างห้อง คาเฟ่นี้สามารถเสิร์ฟสองภาคล่าสุดก็ Summer ยี่สิบสี่จะถึงนะครับโมโนกาตาลิสองภาคนะครับผมฮันเดอร์นินจาสารพัดปัญหาวุ่นวายของแวมไพร์คิจุเมื่อ fall ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับตามนั้นก็ดูจากประสบการณ์การเขียนบทก็เลยได้ว่ามอนคาดีจะไม่ใช่เล่นอยู่นะครับผมก็มีผลงานดีแย่มากส่วนตัวผู้กำกับก็ไทเกอร์บันนี่เนาะนะครับตามนั้นเราก็เดาว่าเป็นซีรีส์น่าสนใจได้ แต่ว่าเราดูแล้วกันคุณภาพเรื่องนี้จะเป็นไงนะครับตามนั้นโอเคเอาละมาเราพูดถึงความสนใจชมในช่วงสามตอนแรกของซีรีส์ Sentai Daishikkaku นะครับเราพูดถึงเรื่องย่อนะครับเรื่องย่อจะเป็นเกี่ยวข้องกับเมื่อ สิบสาม ปีก่อนนะครับผมขบวนการที่มังกร Dragon Keeper ได้ปกป้องมนุษย์จากพวกเหล่าลายนะครับต่อสู้อย่างยาวนานจากหลายปีจนถึงปัจจุบันในความจริงพวกเหล่านั้นแพ้ได้แต่ปีแรกและต้องสวมบทบาทในเป็นมุทักโลกกดขี่โดยตลอดเพื่อผลประโยชน์ของพวกเรนเจอร์จนถึงเวลาเหล่าลายต้องโต้กลับจึงมีเหล่าลายเข้าไปแทรกซึมในองค์กรครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้ของซีรีส์นี้นะครับโอเคมาพูดถึงคะแนนทั้งสามที่กันคะแนนใน เอ็ม เอ แอล AniDB Analyst ในช่วง สาม ตอนแรกนะครับ คะแนน เอ็ม เอ แอล เจ็ดจุดห้าแปด ครับ ก็นับว่าเป็นคะแนนที่สวยอยู่นะครับ AniDB ครับอยู่ในเกณฑ์ธรรมดาครับ ห้าจุดห้าหก ครับธรรมดาเลยนะ แล้วก็ AniList ครับผม เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็นับว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับผมในแต่ที่นั้นโดยเฉพาะ เอ็ม แอล เราว่าเป็นเกณฑ์คะแนนดีก็ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แหมทำให้ผมเชื่อใจได้สบายๆเลยนะครับตามนั้นแหละโอเคสามตอนแรกของซีรีส์นี้เป็นไงบ้าง สรุปซีรีส์นี้โยสตาร์ทำประมาณ สิบสอง ตอนเนาะก็ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามก็เหลือเก้าตอนนะครับ ไม่รู้ซีรีส์จะยังไงบ้างเนาะ อ่ะมา ซีรีส์หนึ่งในหกเรื่องที่ผมคาดหวังนะที่จริงไอ้เรื่องความคาดหวังเป็นเรื่องที่แบบว่าผมมาดูจากหลายองค์ประกอบนะ ก็คือตัวของการกำกับ trailer หรือความคาดหวังอะไรต่างแต่ว่าแบบ ก็ พอพูดถึงโยสตาร์นิดนึงนะ คือผมไม่รู้นะว่าโยสตาร์มันมันไปเมากาวจากไหนว่าที่แบบมึงมึงอยู่ดีมึงทำงานซีซั่นเดียวสองเรื่อง แล้วมึงก็มีบัวไคอยู่อ่ะซึ่งก็รอฟังบัวไคแล้วกันนะครับตอนนั้นแต่ว่าเรื่องเซนไดเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า ก็เรื่องของคุณภาพงานโยสตาร์ต้องบอกว่ารุ่นรุ่นดอนนะถ้าคุณเคยดูงานโยสตาร์มาก่อนนะคือแบบงานโยสตาร์ค่อนข้างรุ่นรุ่นดอนพอสมควรด้วยบางเรื่องงานไม่ดีอย่างเช่นไอเคสของ Arknights เนี่ยที่เคส Arknights ถึงว่างานแอนิเมชั่นมันจะเอาเรื่องอยู่แต่มันก็ระดับแบบก็มีปัญหาหลายด้านนะนะก็เลยทำให้แบบตัวของโยสตาร์พิกเจอร์ก็นับว่าเป็นโซโลหนึ่งที่ไอ้เคียเขาไปเทียบกับไซเกมมันก็เทียบไม่ได้หรอกว่าไซเกมแม่งโซโลที่แบบแต่ละเรื่องที่มึงทำมึงก็บ้าไปบางทีนะครับแต่ตามนั้นแหละแต่ว่าตัวโยสตาร์มันสำหรับผมอะผมว่าปัญหาโยสตาร์มันคือชัดเจนมากเลยนะว่าไอ้เรื่องของเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าที่จะทุ่มเสี่ยงเหมือนตัวของไซเกมมาก็เข้าใจช่วงนี้ไซเกมมันรวยกว่าแม่งมีพิเศษคอนเน็กแม่งมีอะไรอะไรนะแกนโบแฟนตาซีแม่งมีอุมาซุเมะคือแบบโอ้โหเฮียแต่ผลงานแต่ละเรื่องมึงอะแล้วแม่งก็มีเม original ที่แม่งก็ไป co โซโลอื่นที่แม่งตอนนี้ก็สามสี่เรื่องผลงานล่าสุดของมันก็บังเบิร์ดแม่งก็ประสบความสำเร็จอีกคือแบบนะช่วงนี้แบบไซเกมมันในนี่นะแต่ยศตานี่บอกว่าเพิ่งผลงานล่าสุดของเขาคือ Arknights มันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้มีกระแสที่มากเลยขนาดนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าผมเข้าใจอยู่ที่ตัวของยอสตาร์มันทำงานใหม่ๆที่ไม่ได้เคยยอสตาร์เองอะยกเป็นบัวใครอะก็เข้าใจอยู่เพราะว่าก็อยากจะแสดงฝีมือว่าเออไอเรื่องที่กูไม่ได้อยู่แบบไม่ได้แบบทำผลงานของที่เป็นตัวของทีมโยสกาเองโยสตาเกมโยสตาเองแบบอะไรแบบนี้ก็เราทำให้เราเห็นว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าโยสตามันคิดเกินไปหน่อยคือมึงทำสองเรื่องติดอะ <laughs> มึงทำสองเรื่องติดเรื่องเดียวคือแบบมันก็ปัญหามันก็เกิดขึ้นอะเข้าใจใช่ไหมนะนั้นท่านพูดถึงเรื่องงานแอนิเมชันก่อนงานแอนิเมชันของโยสตาซีรีส์นี้นะครับถ้าเราเทียบกับสองเรื่องนะเดี๋ยวเรื่องที่เดี๋ยวเรื่องต่อไปค่อยพูดไอ้เหี้ยเรื่องนี้แม่งดี เอออันนี้ตามนี้เลยคือเรื่องนี้แม่งดีจริงเรื่องงานแอนิเมชันอะไม่มีปัญหานะครับเรื่องงานแอนิเมชันเพราะว่าใส่ใจจริงและผมก็ชอบมากเรื่องของเสน่ห์เรื่องของการจัดมุมกล้องเรื่องของการเล่นแสงสีเล่นเรื่องของการเล่นงานแอนิเมชันที่มี ทรี ดี ปน ทู ดี นะที่มันก็เนียนจริงๆอันยอมรับมีการเล่น art style ที่บอกว่ามีความดำมืดมืดมนอะไรต่างคือ art style ของ Sentai Daishikkaku นี่ทำสวยนะอันนี้ผมไปชมอันนี้ผมขอชมเลยตั้งแต่ตอนแรกอะตอนตอนตัวของไอ้ Dragon Keeper โผล่มามีตอนตอนที่สองมั้งตอนที่สองที่มันเล่นบรรยากาศมุมมืดอะและตอนที่สามก็เล่นตอนสู้อะแล้วก็เล่นตอนที่แบบว่าไอ้ตอนที่สามมันเป็นหลายคนชมเยอะอยู่ว่าเรื่องของการลงสีกับลงแสงอะไอ้เรื่องของการเล่นบรรยากาศมันเล่นการจัดมุมกล้องอะไรต่างอันนี้คือสิ่งที่ต้องผมต้องชมจริงๆจากใจตรงเลยคือต้องชมทีมงานยูสตาร์ที่แบบว่าทีมงาน animator ที่เขาใส่ใจตรงนี้มาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอะชมจากใจจริงๆนะว่าโอ้โหงานดีจริงคือคุณแคปรูปอะแคปรูปในงานแอนิเมชันของ Sentai Daishikkaku แคปรูปมุมกล้องอะไรต่างอะแม่งมีสวยแบบประมาณ สี่ห้า ประมาณ สี่ห้า ลูกต่อตอนอะคือแม่งทำได้ดีจริงคือแบบว่าถ้าเราเทียบกับงานองค์ประกอบงาน art style ในการเล่นมุมกล้อง background ต่างนี่คือหนึ่งเรื่องที่ดีในตอนต้นเลยนะครับถ้าคุณสังเกตเรื่องของการเล่นงานแอนิเมชันดีแต่เรื่องงานแอนิเมชันอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วงานแอนิเมชันก็ต้องบอกว่า โอ้ไอเรื่องไอเรื่องของ Sentai Daishikkaku เป็นเรื่องที่สามารถเทียบกับหลายๆเรื่องที่งานแอนิเมชันดีได้เลยซีซั่นนี้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยโอเคมาพูดถึงส่วนนี้ดีกว่า ด้านของในเรื่อง คือด้านของในเรื่องอ่ะผมว่าใครหลายๆคนนะน่าจะบ่นไปเสียเดียวกันอันนี้อันนี้อันนี้ต้องพูดถึงเรื่องของตอนที่สองเนาะตอนแรกผมก็เห็นอยู่ว่าเออตอนแรกสำหรับผมมันจะตอนที่แบบว่ามันก็คุมได้ดีกับเรื่องที่แบบว่ามันไปพูดของการแบบเราเรื่องแบบว่าตัวของไอ เขาเรียกว่าอะไรนะตัวของตัวของไอ Dragon Keeper ต้องต่อสู้กับพวกแบบ Ranger แบบว่าต้องต่อสู้แบบกดขี่แบบไม่ใช่เออเรื่อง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  Ranger กันพวก Ranger แบบตัวของพวกแบบเซนไตอินนะเออเซนไตอันนะพวก Ranger อะไรต่างที่แบบว่าต้องต่อสู้กันเพื่อจะแบบว่าเป็นการแสดงระหว่างแบบให้คนดูแบบแบบให้คนดูเห็นว่าเออระหว่างสงครามตรงนี้มันยังอยู่แบบหลายปีมาก่อนนะอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีความลับตรงที่บอกว่าไอ้เหี้ยตัว Ranger มันโดนกดขี่โดยแล้วก็ทิเบอร์เดี๋ยวว่าก็พวกกูแพ้แต่ปีแรกแล้วแต่ว่ากูยังต้องแบบยังต้องจัดฉากแบบให้มนุษย์แบบรู้ว่าพวกกูยังรุกรานอยู่นะแล้วก็จัดฉากแบบพวกแบบกิกกี้มีการแบบเรื่องราวที่แบบว่าเออพวก Ranger ต้องทำไงต่ออะไรตามแล้วก็มีการนำเสนอตรงที่บอกว่าเออตัวของมี Ranger คนหนึ่งอ่ะมีตัวของไอเซนไดอันดีแหละมันมันมันแบบมันต้องการที่จะแบบว่าปฏิวัติพวก Ranger ที่แบบว่าให้ฆ่า Dragon Keeper ตีมึงทำไมมึงมึงไม่จริงจังมาเลยทำไมกูโดนกดขี่เนี่ยทำไมพวกมึงยังแบบยังยังกดขี่ได้ขนาดนี้เหรอแล้วเป็นเรื่องที่แบบว่าตัวของเซนไดอันดีเนี่ยมันแบบ มันแบบมันต้องการที่จะปฏิวัติจริงๆอะไรเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องราวตรงนี้ที่บอกว่ากูเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆต่างซึ่งตอนแรกมันก็แอบเป็นความสนใจว่าเออเรื่องราวตรงนี้จะเป็นไงต่อปุ๊บแต่พอไปตอนที่สองปุ๊บคือแบบโอเค <laughs> เออ Sentai Daishikkaku แหละเป็นซีรีส์ที่ ผมว่าธรรมดามากกว่าผมคิดอีกอะคือแบบผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องขององค์ประกอบงานแอนิเมชั่นผมไม่มีปัญหานะครับงานมันดีจริงตอนนี้ผมพูดไว้เว้ยแต่ด้านของเนื้อเรื่องคือแบบโอ้ my god คือมันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะเออ <coughs> อันนี้พูดตรงเลย อันนี้พูดตรงเลยเพราะผมอ่ะเพราะผมไปอ่านคอมมูของอันนี้รีบีมาเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเออเนื้อเรื่องอ่ะคุณมีมาคุณวางได้แบบเอ้ยมันได้เลยนะอะไรก็ตามนะแต่ผมรู้สึกแต่เขาบอกว่าไอ้ที่เนื้อเรื่องมันแอบยืด อันอันนี้คือแบบมันไม่ได้ยืดในเชิงที่บอกว่าคือตอนสองตอนสามมันก็มีการปูเรื่องตรงนี้อยู่เว้ยแต่ว่าไอ้คนนึงออกคอมมูเขาบอกว่าไอ้คอมมูของที่เขาให้คะแนนของตัวของอันนี้บีอ่ะคนนึงเขาก็บอกว่าเออคือเนื้อเรื่องอ่ะมันก็ไอ้นี่นะน่าโอเคนะแต่ว่าปัญหาอีกนึงคือมันเหมือนพยายามที่จะเล่าเนื้อเรื่องให้แบบเหมือนยืดไปเรื่อยอ่ะ ซึ่งเอาซึ่งมันก็เป็นความจริงหนึ่งที่ว่าเซนไดเดชิกาคุในเวอร์ชันของอะไรนะเวอร์ชันของมังงะแม่งยังไม่จบด้วยแม่งเป็นโชเนนอ่ะเออมันยังไม่จบซะด้วยก็เลยทำให้แบบโอเคกูรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแน่สำหรับผมอะซีรีส์เซนไดเดชิกาคุอะในช่วงตอนที่สองและสามมีปัญหาชัดเจนก็คือเรื่องของการทำให้เนื้อเรื่องมีความน่าสนใจมากกว่านี้ไงอันนี้อันนี้คือปัญหาชัดเจนเพราะว่าเรื่องราวของเซนไดแอนคือเรารู้ชัดเจนอยู่แล้วอันดีอ่ะเซนไดแอนดีอ่ะเป็นรู้เรารู้ชัดเจนอยู่แล้วว่าไอเซนไดแอนดีมันต้องการที่จะปฏิวัติต้องการที่จะจัดการ Dragon Keeper จริงเพราะว่ากูโดนกดขี่มาแล้วเมื่อก็มีการเสนอตอนที่สองว่าตอนที่สองตอนที่สามว่าไอพวก Dragon Keeper มันไม่ใช่คนดีอย่างพวกมึงคิดกันหรอกอะไรเนี่ยแล้วมันจะมีการนำเสนออะไรมาอะไรเนี่ยแต่ว่าพอตอนสองตอนที่สามอ่ะพอการปูเรื่องของมันอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่าเสน่ห์ที่เรารู้สึกแบบเราอยากจะหมั่นไส้ตัวของ Dragon Keeper จริงผมรู้สึกว่ามันกลายเป็นในเชิงตัวร้ายในคือมันบทมันเป็นตัวร้ายในอันนี้แล้วมันไม่ในเชิงที่บอกว่าเป็นวัยวัยแบบเป็นซูเปอร์ฮีโร่ edgy อ่ะที่มันมีแค่แบบด้านเดียวจริงๆอ่ะมันเลยเป็นปัญหาจริงๆว่ามันไม่ได้มีเสน่ห์เรารู้สึกติดตามหรือเนื้อเรื่องของมันไม่ได้มีเสน่ห์เรารู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่สนุกมากอะไรอย่างเงี้ยนะหรือไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องที่แบบดีซับซ้อนอะไรนั้นเพราะเนื่องจากว่าไอ้ตัวตัวของเซนไดยังไม่มีด้านที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกชอบศัตรูตัวนี้สักเลย แต่ก็ว่าแต่ว่าถามว่าผมชอบตัวของศัตรูพวกแบบไวไลท์พวกแบบเรนเจอร์อะไรไหมก็มีแค่เซนไดอันดีอะสำหรับผมอะเซนไดอันดีเป็นตัวละครที่บอกว่า โอเคมันมีตัวละครที่ปูน่าสนใจต้นการปัจจุบันนะแต่ว่าตัวละครอื่นนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมชัดเจนว่าเขาจะปูหลังจากนี้ไปไงต่ออีกประมาณเก้าตอนที่เหลือ Dragon Keeper มีมีพวกแบบไอตัวละครไอกลุ่มที่อยู่เป็นลูกน้อง Dragon Keeper นี่มันโผล่มาอีกอะคือแบบตรงเนี้ยต้องถามต้องตีโจทย์ให้ดีเลยว่าไอตัวละครซีเนี่ยมันคือมันคือมันคือการบ้านใหญ่ของอนิเมะเลยนะก็คือตีโจทย์ให้ดีไอตัวละครที่โผล่มามึงมีบทบาทอะไร ถ้ามึงไม่มีบทบาทอะไรที่มึงมีบทบาทเด่นสำคัญอะไรตามซีรีส์นี้มึงมีปัญหาแน่นอนแล้วมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็คือการกระจายตัวละครหรือการเก็บบทตัวละครหรือด้านของเนื้อเรื่องเสน่ห์ตัวละครยังมีปัญหาด้านที่บอกว่ามันยังเป็นมิติด้านเดียวเกินไป อันนี้คือปัญหาชัดเจนมากนะครับแล้วก็มีตัวละครที่มีเสน่ห์ที่ผมรู้สึกว่าผมว่าน่าจะเป็น waifu แหละฟิกออกมึงโดนกูแน่ซายิยุเมโกะ ซันชิยูเมโกะเป็นตัวละครที่มีปริศนามากมันคือคือเอกลักษณ์ของมันอะที่ตัวของซีรีส์นำเสนอมาคือเอกลักษณ์ของเวอร์ชันมังงะมันก็ไม่แทบไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่แค่แค่ว่าแบบในเวอร์ชันมังงะค่อนข้างที่จะ สำหรับผมอะมันตัวของยูเมโกะในเวอร์ชันนี้ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่คือเสน่ห์ของมันคล้ายๆตัวของ เอ่อมาคิมะเชียร์ซอแมนอะคุณคุณสังเกตคุณสังเกตเอกลักษณ์ของการเล่นมุมกล้องของซีนที่ยูเมโกะออกมาดิคือมันทำได้ดีจริงนะยูเมโกะออกมาทำให้เห็นแบบแล้วก็เรื่องของเสียงพากย์ของเธอที่บอกว่า มันมีเสน่ห์จริงคืออันนี้คือต้องชมจริงๆตัวของนักพากย์ของยูเมโกะนะแล้วก็ตัวของการเล่นงานแอนิเมชันตรงนั้นด้วยซีนตัวของยูเมโกะออกมามีเสน่ห์มากถึงแม้จะเป็นซีนที่นิดน้อยก็ตามเสียงพากย์เป็นเอกลักษณ์ก็ตามเพราะว่าซีนนี้ยูเมโกะกำลังจะแบกซีนนี้อยู่ห้าซีนนี้ยังไม่มีอะไรมากกว่านี้อันนี้คือปัญหาชัดเจนแล้วเราจะเห็นตอนที่สามว่ามีการปูว่าเออที่สิ่งที่จากการ Dragon Keeper คืออะไรก็ตามอันนั้นมันก็เป็นส่วนที่น่าสนใจแล้วก็เป็นตอนที่ดีตอนหนึ่งอะไรเป็นตอนที่ค่อนข้างเรียใช้ได้ตอนหนึ่งแต่ว่า สำหรับผมซีรีส์เซนไดเซเมถ้าเราพูดถึงสามตอนทั้งหมดอ่ะมันมีการบ้านใหญ่แล้วคือไอ้ตัวละครที่โผล่มาจากเนี้ยยังไงต่ออ่าตามนั้นแหละคุณจะปูมาน่าสนใจคุณจะปูให้น่าติดตามคุณจะปูให้มันทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกึ่นแล้วล่ะว่าคุณจะทำได้ดีมากแค่ไหนแต่ตอนนี้คือสำหรับผมอ่ะมันยังเป็นซีรีส์ที่ยังไม่ได้ขัดเกลาเนื้อเรื่องที่ดีมากขนาดนั้นการกระจายบทตัวละครด้านของเนื้อเรื่องตัวละครก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นซีรีส์ที่มันก็พอมีเสน่ห์จริงฉันอะซีรีส์นี้สำหรับผมผมว่า อย่างธรรมดาไปหน่อยนะ ตามนั้นนะครับผมธรรมดาไม่ถามโอเคนะครับตามนั้นโอเคส่วนเรื่องนักพากย์ก็ชมจริงนะยูเมโกะพากย์ดีมากนะครับผมนักพากย์ยูเมโกะเนาะยูโกะคุมิโกะนะครับผมไอยาโนะ ยาโนะคุมิโกะนะครับผมพากย์นี้ดีมากโอ้มีสะอึกแล้วโอเค อ่ะส่วนเรื่องเพลงเปิดเพลงปิดครับโอเคเพลงเปิดปิดเป็นสิ่งที่ต้องชมจริงเพลงเปิดนี้ผมชมหนักมากเลยนะเพลงดีมาก เรื่องงานแอนิเมชันการเสนอต่างก็โยสตาร์แม่งทุ่งไหวเรื่องนั้นอ่ะคือเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันไอ้บูบูแม่งเออนั่นแหละครับส่วนเพลงปิดก็เพลงปิดเต้นนะ ก็ชมงานแอนิเมชันแหละแต่เพลงแม่งก็นะ โอเคครับผมก็ตัวของอ่าคนซอนประกอบก็คนทำเดียวกันผลงานล่าสุดก็คือตัวของอ่าอากิบะเมเซนโซนะคนทำตอนประกอบเด็กเอโกฟ็อกซี่กับโดโรเฮโนโรนะครับตามนั้นแล้วก็ตัวของเทคปานิซินีนะที่เราคุ้นหูกันนะครับก็ซีรีส์นี้ซอนประกอบสำหรับผมทำได้ดีเลยอันนี้ต้องชมเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องชมเลยตัวคนประกอบนะโอเคส่งคะแนนช่วงสามตอนแรกของซีรีส์เซนไดเดชิกาคุนะครับเซนไดเดชิกิเดชิกาคุเป็นซีรีส์ในแอคชั่นไซไฟกับเรื่องราวที่อ่าพวกเรนเจอร์กดขี่โดนกดดากอนกิปเปอร์กดขี่หรือต้องการปฏิวัตินะครับก็นับเป็นซีรีส์เนื้อหาอะไรต่างที่ค่อนข้างที่ติดตามมีความสนใจแต่ว่าซีรีส์นี้ก็ยังมีปัญหาด้านเดียวว่าการเกลี่ยบทกระจายตัวละครหรือทำให้เรารู้สึกอินตัวละครที่เรารู้สึกว่าอินกับความเป็นตัวร้ายหรืออินแบบตัวดีอะไรต่างยังไม่ได้มากขนาดนั้นจากว่าคนยังมีตัวละครอีกเยอะแยะเต็มไปหมดที่คุณกำลังจะเล่าจากนี้อาจารย์ซีรีส์นี้ถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจกว่านี้สำหรับผมผมว่าผมว่าคน drop จะเยอะ เข้าใจใช่ไหมเพราะด้านของเนื้อเรื่องอะไรต่างด้านองค์ประกอบแอคชั่นไม่มีปัญหาครับแต่ด้านของเนื้อเรื่องสำหรับผมว่ามันยังอาจจะยังไม่ระดับนั้นเท่าไหร่ระดับที่เรารู้สึกว่าติดตามแม่งทุกตอนในขณะนั้นนะเพราะการนำเสนอมันมันค่อนข้างที่จะตามที่คอมมูคนหนึ่งอ่ะที่เขาพูดผู้ใช้งานของอดีตมีคนหนึ่งบทอ่ะซึ่งทีนี้มันพยายามยืดอยู่เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวใจไว้นะอันนี้เรื่องบางทีมันจะแบบมันจะปูตัวละครได้ไม่ดีมากพอเพราะการยืดของคุณเนี่ยแหละนั่นนะครับผมตามนั้นแหละโอเคแต่ได้เชื่อคู่ครับผมสามตอนแรกผมให้ที่ ห้าจุดห้า ครับตามนั้นถ้าผมมายังได้แค่นี้ผมยังบอจอยเท่าไหร่คือผมยังไม่ได้จอยเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าเสน่ห์ตัวละครที่คุณพยายามเล่ามาหรือด้านของเนื้อเรื่องมายังมันยังไม่ได้แข็งอะไรมากขนาดนั้นนะสิ่งที่มันแข็งมากที่สุดนะตอนนี้คืองานแอนิเมชั่นแล้วก็ตัวของเสน่ห์ของผู้หญิงคนหนึ่งก็คือตัวของยูเมโกะที่มันก็แบกจริงเรื่องเอกลักษณ์อะไรต่างแต่ซึ่งนี้เขาจะแบกตัวของยูเมโกะและอันดีอ่ะแบกแค่สองคนผมรู้สึกว่ามันจะตายลงง่ายๆเลยนะถ้าไม่มีถ้าไม่ทำให้เอกลักษณ์ Dragon Keeper มันรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์น่าเป็นตัวละครอ่าไวแบบซุปเปอร์ฮีโร่ที่น่าสนใจเอกลักษณ์ตัวละครไม่ติดตัวละครมากขนาดนั้นคุณต้องมีอะไรมากกว่านี้ไม่ใช่มีแค่นี้ครับตามนั้นแหละฉันซีรีส์นี้ผมว่าสำหรับผมว่าผมว่ามันมันได้มากกว่านี้นะแต่ด้านตอนนี้คือยังเฉยๆอยู่ครับสำหรับผมนะก็อย่าต้องพัฒนาอีกพอสมควรเลยนะตอนนั้นแล้วก็โยสกาอย่าเพิ่งโยสตานะอย่าเพิ่งทิ้งงานตัวเองนะถ้าทิ้งงานตัวเองเมื่อไหร่ก็เตรียมโดนด่าครับตอนนั้นเพราะเรื่องล่าสุดที่ผมจะพูดหลังจากเนี้ยแม่งก็ด่าแม่งก็น่าน่าโดนด่าแล้วล่ะตามนั้นนะครับโอเค แต่ได้โดยเชื่อครูครับผมว่า ห้าจุดห้า ในสามตอนแรกเหมาะสมไหมเหมาะสมกับโปรครับถามแนะนำไหม สำหรับซีรีส์เนี่ยสำหรับผมว่าผมว่ามันมีอะไรมากกว่านี้นะถ้าคุณอยากดูซีรีส์นี้จริงๆก็เข้าใจอยู่สำหรับคนที่ไปดูแบบใต้ดินนะนะเข้าใจอยู่เพราะมีคนบางคนก็เกลียดดิสนีย์นะแต่ว่าผมก็ยังอุดหนุนอยู่เพราะว่าผมแบบก็อยากจะดูอนิเมะอยากดูแบบซีรีส์เก่าๆที่ดิสนีย์เคยมีมาซีรีส์ใหม่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับแต่ว่าพวกซีรีส์เก่าๆที่อยากดูอะไรก็ตามนะตามนั้นแหละก็ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอแนะนำได้อยู่ถ้าคนไม่ติดที่จะบอกว่าเนื้อเรื่องของมันนะตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรขนาดเท่าไหร่นะตามนั้นนะครับโอเคเส้นใจเชียร์คู่ครับโควกกำมารอบอกไม่ห้าจุดห้าเต็มสิบในสามตอนแรกนั่นเองครับโอเคจบแล้วสำหรับการพูดคุยไอเมสซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบสี่เรื่องนี้ครับกับรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับชอบตามด้วยแล้วก็ขอฝากเขาจนนะครับผมกับเรื่องหน้าจะเป็นนะก็ต้องติดตามชมว่าผมแค่นี้ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย